ค่ะ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาใหม่ในบทใหม่นะคะ ก็ห่างหายกันไปนานเนาะด้วยหลายๆอย่างนะคะ สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยนะคะวันนี้จะมาขึ้นบทเคมีไฟฟ้านะคะ ซึ่งในบทนี้เนี่ยเราก็ จะเริ่มต้นนะคะ ก่อนที่จะไปเรื่องของปฏิกิริยารีดอกซ์เราต้องเข้าใจความหมายของสารละลายอิเล็กโทรไลต์ก่อนนะคะ ในตอนก่อนหน้านี้ที่เราเคยเรียนกันไปคำว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะคะ คือสารละลายที่มีความสามารถในการอะไรลูกนำไฟฟ้าได้นะคะ ทีนี้ถ้านึกถึงสารละลายที่นำไฟฟ้าได้ นึกถึงย้อนกลับไปบทกรดเบสนะคะ เราจะมีกรดเบส มีกรดมีเบสนะคะ ซึ่งมันเนี่ยสามารถนำไฟฟ้าได้ ทีนี้หนูลองดูตัว simulation ตัวนี้ที่ครูเปิดให้ดูนะคะ ถ้าสมมติครูเอากรดแก่หรือเบสแก่นะคะ กรดแก่กับเบสแก่ไปละลายน้ำเนี่ย เราเรียนมาเราจำได้ว่ากรดแก่เบสแก่แตกตัว 100% นะคะ หนูสังเกตลูกใน simulation นี้นะคะ ตัวของHA ที่เป็นสีเทานะคะ ที่เป็นตัวกรดแก่เนี่ย พอเอาไปละลายน้ำแล้วจะได้ A ลบนะคะ A ลบก็คือ A ไอออนกับไฮโดรเนียมไอออนออกมา ซึ่ง A ลบเนี่ยก็จะมีสีฟ้านะคะ ส่วนไฮโดรเนียมไอออนก็คือสีส้ม สีส้มสีแดงนะคะอันนี้ก็คือสารละลายนะคะพอเอาไปละลายน้ำเนี่ยมันแตกตัวได้ 100% เลยลูก สารตั้งต้นตัวกรดกับน้ำจะไม่เหลืออยู่นะคะ จะเหลือแค่ตัว A ลบกับไฮโดรเนียมไอออนนะคะ ทีนี้ถ้าทดสอบการนำไฟฟ้านะคะ จะพบว่ามันนำไฟฟ้าได้ดีมากๆ หนูสังเกต เอาหลอดไฟจุ่มลงไปปุ๊บ เอาหลอดไฟขออภัยค่ะ เอาขั้วอิเล็กโทรดจุ่มลงไปปุ๊บ หลอดไฟสว่างเลยนะคะ สว่างมากนะคะ ต่อมาถ้าเป็นเบสแก่ล่ะ เบสแก่ก็เช่นกัน เพราะเบสแก่มันก็แตกตัว 100% เหมือนกันนะคะ ทีนี้แล้วถ้าเป็นกรดอ่อนล่ะ จะเป็นยังไง ลองเดาสิลูก กรดอ่อนแตกตัวไม่ 100% สังเกตนะคะ กรดอ่อนที่ในสมการนี้เนาะ เวลามันแตกตัวมันจะได้ตัว A ลบกับไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยไม่ทั้งหมด ยังคงเหลือกรดอ่อนอยู่ละลายอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าเอาตัวนี้ไปวัดไปตรวจสอบการนำไฟฟ้านะคะ จะพบว่ามันนำไฟฟ้าได้ไม่ดีเท่าตัวกรดแก่เบสแก่ลองดูลูกเห็นไหมมันจะไม่เท่านะคะ ไฟมันจะสว่างน้อยกว่านะคะลองดูเทียบระหว่างกรดอ่อนกับกรดแก่นะอันนี้กรดแก่ นะคะกรดแก่สว่างมาก กรดอ่อนสว่างน้อย ลองเดาถ้าเบสอ่อนละลูก เบสอ่อนก็จะสว่างน้อยเช่นกัน เพราะมันแตกตัวได้น้อยนั่นเองนะคะ ดังนั้น keyword ของสารละลายอิเล็กโทรไลต์คือ สารละลายใดที่ลงไปในน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรดเบสหรือเกลือ ถ้ามันแตกตัวเป็นไอออนบวกกับไอออนลบได้ 100% หรือแตกตัวได้ดี มันก็จะมีความสามารถในการเป็นอิเล็กโทรไลต์ได้ดีนั่นเอง แต่ถ้าสารละลายใดมันแตกตัวได้น้อยนะคะ พวกกรดอ่อนเบสอ่อน หรือเกลือที่มันแตกตัวได้บางส่วน มันก็จะมีความสามารถในการเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ได้น้อยนั่นเองหรือได้ไม่ดีนะคะ และสำหรับ น้ำเวลาลงไปปุ๊บแตกตัวให้ไฮโดรเนียมกับไฮดรอกไซด์ลบ แต่พอทดสอบการนำไฟฟ้าพบว่าน้ำนำไฟฟ้าไม่ได้ นั่นเป็นเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเป็นสารละลาย ไม่ใช่ เป็นสารละลาย โควาเลนต์นั่นเองนะคะ เป็นสารประกอบโควาเลนต์มันเลยนำไฟฟ้าไม่ได้ นะคะ แล้วก็ ในปัจจุบัน ในชีวิตประจำวันเราละกัน ที่เราเห็นว่าน้ำเนี่ยมันนำไฟฟ้าได้เพราะอะไรลูก เพราะว่าน้ำมันไม่ใช่น้ำที่เป็น H2O เพียวๆ มันไม่ใช่น้ำกลั่นนะคะ ไม่ใช่น้ำบริสุทธิ์ มันยังมีไอออนของแคลเซียมไอออน ไอออนของคลอรีน ไอออนที่มันลอยอยู่ในนั้น ซึ่งพอมีไอออนลอยอยู่ในสารละลาย มันเลยทำให้น้ำเนี่ยนำไฟฟ้าได้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ย้อนกลับไปแบบฝึกหัดของเรานะคะ ลองดูลูก ข้อ1นะคะเขาบอกว่าเมื่อนำสารละลาย A B C D E ที่มีความเข้มข้นเท่ากันไปทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส ทดสอบด้วยกระดาษลิตมัสก็จะบอกเราได้ว่ามันเป็นกรดหรือเป็นเบสนะคะ แล้วก็ทดสอบการนำไฟฟ้า ทีนี้อิเล็กโทรไลต์แก่คืออะไร อิเล็กโทรไลต์อ่อน แล้วก็อะไรคือ non อิเล็กโทรไลต์นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะเฉลยจากตารางเลยเนาะ หนูก็เอาไปเขียนลงเองนะคะ สารละลาย A พอไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสแสดงว่า A เป็นอะไรลูก เป็นกลางนะคะ ซึ่งความสว่างของหลอดไฟสว่างมาก แสดงว่าเป็นอิเล็กโทรไลต์อะไรลูก อิเล็กโทรไลต์แก่ นะคะ อิเล็กโทรไลต์แก่ ต่อมา B เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน แสดงว่าเป็น กรดหรือเบสลูก เป็นเบสนะคะ ความสว่างเล็กน้อย แสดงว่าเป็นอิเล็กโทรไลต์อ่อนนะคะ ต่อมา C น้ำเงินเป็นแดง แสดงว่าเป็นกรด สว่างมาก ก็แสดงว่าเป็นอิเล็กโทรไลต์แก่ อ่ะ เพิ่มเติมนิดนึง เป็นกรดสว่างมาก เป็นอิเล็กโทรไลต์แก่ ซึ่งเฉพาะเจาะจงเลยว่าตัวนั้นจะต้องเป็นกรดอะไรลูก กรดแก่นะคะ ต่อไป D ไม่เปลี่ยนสีก็คือเป็นกลาง ไฟไม่สว่างก็แสดงว่านำไฟฟ้าไม่ได้ ก็จะเป็น non electrolyte non electrolyte เขียน E นะคะ non อิเล็กโทรไลต์เนาะ ต่อไปสุดท้าย E ค่ะลูก E บอกว่าน้ำเงินเป็นแดง แสดงว่าเป็นกรดนะคะ กรดสว่างเล็กน้อย แสดงว่าเป็นกรดอ่อน ก็เป็นอิเล็กโทรไลต์อ่อนนั่นเอง หนูเอาไปเขียนเองนะคะ เดี๋ยวมีคนลักไก่ไง เคยเจอแบบว่า ครูเฉลยแบบฝึกหัดให้นะคะ แล้วก็ลอกมาตามเลยนะคะ ทดสอบเนาะ ต่อไปข้อ 2 ลูก สาร 3 ชนิดนี้นะคะ ชนิดที่ 1 2 3 เมื่อละลายน้ำเกิดการเปลี่ยนแปลงดังรูป ใครเป็นอิเล็กโทรไลต์อ่อน อิเล็กโทรไลต์แก่ และอิเล็กโทรไลต์ non อิเล็กโทรไลต์ หนู stop วิดีโอไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ลองทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วลองมาเช็คคำตอบว่าถูกต้องไหม อิเล็กโทรไลต์แก่ คือสารละลายที่ลงไปแล้วแตกตัวได้ 100% ก็คือแยกเป็นไอออนบวกกับไอออนลบได้ 100% หนูลองดูรูปภาพที่ 1 2 หรือ 3 ที่แยกกัน 100% เลย ภาพที่ 1 นะคะ PQ ดังนั้น PQ ก็เลยเป็นอิเล็กโทรไลต์ แก่นะคะ ส่วนถ้าแตกตัวได้บางส่วน ยังคงมีอันที่มันเป็นคู่ๆ มีอันเดี่ยวอยู่บ้าง มันก็จะมีความเป็นอิเล็กโทรไลต์อ่อนนะคะ ส่วนถ้ามันไม่แยกออกจากกันเลย รักกันเหนียวแน่นก็จะเป็นอะไรลูก non อิเล็กโทรไลต์นะคะ อ่ะ โอเค ต่อมาค่ะ ข้อ 3 บอกว่า เมื่อนำสารต่อไปนี้ไปละลายน้ำให้เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์อ่อนแก่หรือ non อิเล็กโทรไลต์เพราะอะไร เพราะเหตุใดนะคะ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้หนู stop ไว้แล้วลองทำด้วยตนเองก่อนนะคะอ่ะ พอ stop เสร็จแล้วมาเฉลยกันลูกว่าเพราะอะไร ครูเฉลยครูจะไม่เขียนนะ ครูจะ ตอบแล้วหนูฟังแล้วหนูติ๊กถูกติ๊กถูกเลยนะลูกอ่ะเริ่มค่ะ ตัวนี้แอซิติกเป็นกรดอ่อน กรดอ่อนก็ต้องเป็นอิเล็กโทรไลต์อะไรลูก อิเล็กโทรไลต์อ่อน เพราะว่าแตกตัวได้ไม่ดีนะคะ ต่อมาไฮโดรคลอริกเป็นอิเล็กโทรไลต์แก่ เพราะว่าเป็น กรดแก่แตกตัวเป็นยังไงลูก แตกตัว 100% นะคะ ต่อมาโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบส แก่ เบสแก่แตกตัว 100% ก็เลยเป็นอิเล็กโทรไลต์ แก่ นะคะ ต่อมาตัวนี้เป็น กรดแก่ กรดแก่แตกตัว 100% ก็เลยเป็นอิเล็กโทรไลต์ แก่นะคะ ต่อมา H2S เป็นกรด อ่อน แตกตัวได้นิดหน่อยนะคะ แตกตัวได้นิดหน่อยก็เลยเป็นอิเล็กโทรไลต์แบบไหนลูก อิเล็กโทรไลต์อ่อนนะคะ ต่อมาค่ะลูก H3PO4 ตอบได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นกรด อ่อน กรดอ่อนก็เป็นอิเล็กโทรไลต์อะไรคะ อิเล็กโทรไลต์อ่อนนั่นเองนะคะ ต่อมา HClO4 ตัวนี้เป็นกรดแก่ กรดแก่ก็เป็นอิเล็กโทรไลต์แก่เพราะแตกตัวได้ 100% ตัวนี้ค่ะลูกกรดที่เรากินในเป๊ปซี่ในน้ำอัดลมเป็นกรดอ่อนกรดคาร์บอนิกนะคะกรดอ่อนก็เป็นอิเล็กโทรไลต์อ่อนแตกตัวได้นิดหน่อยนะคะไม่ 100% ต่อไปแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้เป็นเบส อ่อนนะคะแตกตัวได้น้อยก็เลยเป็นอิเล็กโทรไลต์อ่อนนะคะบทนี้ง่ายลูกหน้านี้ง่ายนะคะ ต่อไป HCN ลูกกรดไซยานิกไฮโดรไซยานิกเป็นอิเล็กโทรไลต์อ่อนแตกตัวได้น้อยไม่ 100% นะคะ ตัวนี้เป็นกรดแก่นะคะแตกตัวได้ดีมากๆ 100% ก็เลยเป็นอิเล็กโทรไลต์ แก่นั่นเองนะคะต่อไป HBr ตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็นกรดแก่นะคะแตกตัวได้ ดีนะคะ 100% เลยเป็นอิเล็กโทรไลต์อะไรลูกอิเล็กโทรไลต์แก่นะคะและสุดท้าย HNO2 ตัวนี้เป็นกรด อ่อนนะลูกตัวนี้เป็นกรดอ่อนนะคะถ้า HNO3 กรดไซยานิก กรดไนตริกนะคะจะเป็นอิเล็กโทรไลต์แก่แต่ตัวเนี้ยไนตรัสนะคะเป็นอิเล็กโทรไลต์อ่อนเพราะเป็นกรดอ่อนนั่นเองนะคะจบเรื่องสารละลายอิเล็กโทรไลต์เป็นพื้นฐานนะคะ ในการที่จะไปต่อยอดเรื่องเคมีไฟฟ้าค่ะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ